วันนี้แฟงอยากชวนคุณผู้ชมขยายเรื่องผู้ลี้ภัยในศูนย์พักพิง หลังจากที่มีมติครม.ล่าสุดเลยนะคะ ปลดล็อกให้ผู้หนีภัยการสู้รบจากเมียนมาในศูนย์พักพิงชั่วคราว ซึ่งมีอยู่ เก้า แห่งในประเทศไทย สามารถที่จะทำงานได้ เพื่อที่จะลดภาระการหนีไปทำงานแบบผิดกฎหมาย แล้วก็เติมแรงงานเข้าสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย ซึ่งณเวลานี้เรายังต้องการแรงงานนะคะ นั่นทำให้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะประเทศไทยได้รับคำชื่นชมจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ แล้วก็องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนก็ออกมาชื่นชมนะคะ นักสิทธิมนุษยชนหลายคนบอกว่านี่เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ลี้ภัยสามารถพึ่งพาตัวเองได้ผ่านการมีงานทำมีรายได้ และช่วยตอบสนองความต้องการแรงงานในภาคเศรษฐกิจของประเทศค่ะ เรื่องผู้ลี้ภัยจากการสู้รบที่เข้ามาในประเทศไทย อันนี้เป็นประเด็นที่เรื้อรังมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ ตอนนี้ในประเทศไทยเรามีที่พักพิงชั่วคราว มีแคมป์ผู้ลี้ภัยบริเวณแนวชายแดนไทยเมียนมา เก้า แห่ง ในพื้นที่ สี่ จังหวัดของประเทศก็คือแม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ข้อมูลเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกรมการปกครอง ระบุว่าผู้หนีภัยการสู้รบจากเมียนมาที่เข้ามาอยู่ในไทย ตัวเลขอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน สำหรับกรณีผู้ลี้ภัยชาวเมียนมาคนที่อยู่ในค่ายอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว กลุ่มนี้ถูกบีบบังคับให้ต้องหนีภัยสงครามให้ต้องออกจากบ้านเกิด เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานนะคะ นับจากจุดเริ่มต้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ ตอนนั้นพม่า มีนายพลองซานเป็นผู้นำนะคะ ก็จับมือร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์ รวมตัวกันชั่วคราวเพื่อที่จะเรียกร้องอิสรภาพจากอังกฤษค่ะ ภายใต้สัญญาปางหลง ที่พม่าลงนามกับผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์ในตอนนั้นว่าหลังจากได้สหภาพพม่า สหภาพพม่าได้รับอิสรภาพครบ สิบ ปีจะให้กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ แยกตัวออกมาแล้วก็ปกครองตัวเองนะคะ แม้ว่าจะได้รับอิสรภาพจากอังกฤษแต่ว่าภายหลัง เกิดเป็นรัฐบาลทหารพม่าขึ้นมาครองอำนาจ ก็มีการปฏิเสธที่จะให้ชนกลุ่มน้อย กลุ่มชาติพันธุ์แยกตัวออกมาเป็นอิสระค่ะ คือเหมือนหักคำสัญญากันทำให้เกิดการสู้รบกับกลุ่มชาติพันธุ์ ปี สองพันห้าร้อยห้า ค่ะ เกิดการสู้รบในพื้นที่รัฐฉานบริเวณชายแดนไทยเมียนมา ทำให้เริ่มมีการอพยพของประชากรเมียนมาเข้ามาในประเทศไทยที่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนนะคะ มาในรูปแบบของการหนีภัยสงคราม อพยพมาแบบชั่วคราว หรือว่าเป็นฤดูกาลในตอนนั้นค่ะ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในพม่า และมีการสู้รบกันอย่างรุนแรงต่อเนื่องนะคะ ก็ทำให้ประชาชนต้องหนีออกมาอีกรอบหนึ่ง ติดค้างในฝั่งไทยก็เยอะค่ะ สำหรับปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ รัฐบาลไทยได้อนุญาตให้สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติเข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือผู้หนีภัยการสู้รบ จับมือกับองค์กรพัฒนาเอกชนภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทย เริ่มมีการรวบรวมข้อมูล มีการจดทะเบียนผู้หนีภัยอย่างเป็นทางการ ร่วมกับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนั้นสังคมไทยอยู่ภายใต้การรัฐประหาร สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติประกาศเรื่องลงทะเบียนเพื่อส่งผู้หนีภัยไปประเทศที่สาม ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น รัฐบาลไทยก็ดำเนินการส่งผู้ลี้ภัยที่ตอนนี้ตกค้างอยู่ในไทย พยายามจะดันกลับไปประเทศต้นทาง แต่มกราคมล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรัมป์ค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หลังจากที่ชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐรอบที่สอง ก็สั่งระงับเงินทุน ยูเซด ส่งผลให้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกแปด งบประมาณสนับสนุนก็หมดลงนะคะ คือช่วงเวลาที่มีความพยายามขึ้นทะเบียนส่งกลับส่งประเทศที่สาม ยังไม่สำเร็จค่ะ มาจนถึงปี หกแปด ทรัมป์ก็มาตัดงบอีกแน่นอนเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ